แล้วค่ะต้มแซ่บค่ะ มาค่ะน้องหน่อยน้องสุริชัยเด้อค่ะพี่เคลลี่เด้อค่ะแม่ยาคนงามค่ะปายุเด้อค่ะปายุสารคามปาไก่อินเดียเด้อค่ะ ยายกลมยายหลินมากินน้ำหน่อยเด้อค่ะเด้อกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพุ่นน่ะค่ะ หนึ่งมาใหม่ๆเด้อค่ะสิกินกับต้มแซ่บค่ะมาค่ะ มาค่ะมากินน้ำหน่อยเด้อค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้หน่อยจะมาเฮ็ด ยังนึกเมนูบ่ออกเด้อค่ะ หน่อยมีเนื้ออยู่กิโลนึงนะคะเนื้อติดมันแน่ที่บอกว่าไปเฮ็ดสตูเด้อค่ะแต่ว่าหน่อยจะไม่เฮ็ดเมนูบ้านเฮา แต่ว่าหน่อยจะเฮ็ดต้มแซ่บมั้งหน่อยเอาเนื้อเด้อค่ะเอาไปนี่ก่อน เอาไป เอาผงอันเบกกิ้งโซดาเด้อค่ะ จะได้บ่ต้องดมต้มโดนเนาะให้มันเปื่อย หน่อยหมักไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วหน่อยก็มาล้างน้ำเอา เบกกิ้งโซดาออกไปเด้อค่ะ แล้วหน่อยก็มาต้มบัดทีนี้เวลาต้มเด้อค่ะหน่อยสิต้มสองน้ำอันนี้น้ำแรกหน่อยตักฟองออกเด้อค่ะมันเดือดแล้ว เดี๋ยวหน่อยสิเอาไปล้างหน่อยสิเอาไปล้างน้ำแล้วหน่อยสิเอามาต้มอีกเทื่อนึง พยายามตักฟองออกเด้อค่ะเพียงดอกเดี๋ยวน้ำแรกเขาก็ไปล้างออกคือเก่าเนาะ อันนี้ค่ะรอแป๊บนึงเดี๋ยวหน่อยจะเอาน้ำล้างละเห็นบ่คะ น่าจะเป็นต้มแซ่บละแต่หน่อยต้มให้มันเปื่อยก่อนเด้อค่ะเนาะอยากกินอาหารบ้านเฮาแซ่บๆสูหน่อยก็จะเอามาแล้วเด้อค่ะ เอามาเทอันนี้แล้วหน่อยก็จะเอาน้ำเย็นล้าง พอเอามาล้างแล้วจะเป็นจังซี่ เดี๋ยวเธอเอาไปต้มใหม่อีกรอบนึงค่ะ I'm gonna rinse with the water and I'm gonna boil them again. I'm gonna put salt and all the herbs, the Thai herbs inside. Okay, let's have a look what I'm going to do. ที่เลยค่ะ หน่อยก็สิมาตั้งไฟคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เอาน้ำใส่ลงไปเอาไปต้มอีกค่ะ ใส่น้ำมันปิด เนื้อค่ะ ตกลงเซตต้มแซ่บนะว่าเซตก๋วยเตี๋ยวเนื้อว่าเอาแล้วค่ะเปลี่ยนใจให้เป็นต้มแซ่บนี่แหละเอา ใส่เกลือนิดนึงนะคะเด้อ ใส่อันนี้เด้อค่ะใส่ตะไคร้เด้อค่ะ We add the lemongrass kaffir lime leaf ใบมะกรูดเด้อค่ะฉีกนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอม 600 oui.
เอานี่เด้อค่ะ เดี๋ยวกำลังกะข่าเด้อค่ะข่าอันนี้หน่อยก็แช่แข็งค่ะ มีนี่แหละค่ะ มีใดก็ใส่อันนี้แหละบัดนี้ต้มต่อไปจนให้เนื้อมันเปื่อยเด้อค่ะ หน่อยว่าทุกคนก็เฮ็ดเป็นแต่ว่าหน่อยเฮ็ดแบบนี้ หน่อยต้มให้มันมีกลิ่นหอม เดี๋ยวหน่อยก็สิไปเฮ็ดแจ่วแล้วหน่อยก็สิไปหั่นอันนี้ไว้ เดี๋ยวค่อยให้เนื้อมันเปื่อยก่อนเดี๋ยวหน่อยสิมาปรุงรสทีหลังเด้อค่ะเด้อ ไปตอนนี้ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้เนื้อมันเปื่อยแล้วหน่อยค่อยสิมาปรุงรสว่าหน่อยใส่อย่างเนี้ยเด้อค่ะ โอ้ยต้มแซ่บมาเลยค่ะหน่อยเอาเนื้อมันเปื่อยแล้วหน่อยก็จะเอาไปหั่นเด้อค่ะเป็นหั่นเป็นชิ้นหน่อยๆค่ะเดี๋ยวหน่อยจะมาปรุงรสเด้อค่ะไปเบิ่งว่าเครื่องปรุงหน่อยมีอย่างเนี้ยเด้อค่ะไป เด้อค่ะมีข้าวคั่วน้ำปลา มีผงนัวพริกป่น น้ำปลาร้าใส่นิดนึงค่ะเขาบ่ใส่หน่อยก็สิใส่มันนัวแล้วก็น้ำบักนาวผักชีต้นหอมเด้อค่ะเด้อพริกทอดค่ะเอาไว้โรยหน้าเนาะกัดกินคือสิแซ่บคักค่ะป้าค่ะไปเฮ็ดกันบัดที่นี่ค่ะ ไปค่ะมาปรุงเครื่องเด้อค่ะหน่อยก็สิใส่ผงนัวค่ะผงนัว ใส่น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะเดี๋ยวค่อยซิมเอาเด้อค่ะพริก ผง มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆข้าวคั่วค่ะ หน่อยที่ใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะมักความนัว ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะหน่อยใส่ ก็สิคนตัวแบบนี้ คนค่ะ สิบีบน้ำบักนาวใส่เด้อค่ะ เอาแบบนี้แหละง่ายๆค่ะ ออกไปได้บ่ได้ก็หาแต่แนวกินเบิดมื้อ นึกอยากกินหยังก็กินลูกค่ะ ผักอันนี้เด้อค่ะ ผักหอมเปรย์บ่ค่ะ ผักชีใบเลื่อยเด้อค่ะหน่อยมีอยู่เอามาจากบ้านเฮานี่ปรุงเครื่องนะเพราะว่าเนื้อมันเปื่อยแล้วหน่อยก็สิพร้อมกินเลยเด้อค่ะเนี่ย ต้มจนเปื่อยแล้ว เอาผักหอมมาผักชีใบเลื่อยโรยไปเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปค่ะ แล้วก็เอาต้นหอมผักชีใส่น้ำ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สิเอาอันนี้ค่ะ แบบพริกทอดนะคะ ใส่ลงไปเลย เห็นบ่คะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความแซ่บนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มแซ่บ ง่ายๆแบบหน่อยเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปกินกันเถอะบัดนี้ แล้วค่ะ ต้มแซ่บค่ะ มาค่ะ น้องหน่อย น้องสุริชัยเด้อค่ะ พี่เคลลี่เด้อค่ะ แม่ยาคนงามค่ะ ป้ายุเด้อค่ะ ป้ายุสารคาม ป้าไก่อินเดียเด้อค่ะ ยายกลมยายหลินมากินนำหน่อยเด้อค่ะเด้อ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พุ้นนะค่ะ นึ่งมาใหม่ๆเด้อค่ะ สิกินกับต้มแซ่บค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มากินนำหน่อยเด้อค่ะเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ